โอ้
โอเค
ออกละตัวนึง เอาใส่
โอ้
แล้วลุงก็ครับ
อุ้ยออกอุ้ย โอ้ปลาตัวใหญ่อยู่จ้ะ
ไปให้เป็นคลิปคุณนะนะ
มา สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆน้ำหลากมาเด้อจ้ะแม่เลยมายกกระดุง แต่ก็เราก็มาแต่เช้าเลยล่ะ พึ่ง ปุ่นน่ะโดดอยู่ดงดงอยู่นี่ของ
หลายเรื่องยกว่าพอชั่วโมงได้หรือ
นั่นบ่ได้หลายแล้วบ่นะ
ยกว่าพอชั่วโมงได้หรือ โอ้บ่มันนึงพวกเอาเลย โอ้ เสียเวลากูบอกไม่ถึงคำนี้ว่าไง
หืม
เสียเวลากูบอกถึงคำนี้ว่าไง
ตัวนี้หน่อยเบาเล่นบ่
บ่เอา ปลาตัวเดียวมันก็ยัง นี่ปลาเขาแข็งปลาอีนี่
มันขึ้นมาเป็นหมูตัวยาลำดวนวางมันนึงนะ
เออเป็นมูลก็ ถ้ากันได้แต่ที่เด็กคนนี้ฟังใช่ไหม โอ้ยยายจะฟังมันก็ตัวไหนเนี่ย ต้นมาตัวเดือดกัน
โอ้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 
นี่กูชอบทุกที่
มักจังซี่เห็นบ่
กูชอบทุกที่
เออ มานมาน
ชอบทุกที่
โดดอยู่ดงดงอยู่
ลงให้เขา
โอ้ยมันนี่เหมือนกันเลย
เออ น่ายกหลายติ
นั่นยกเลยไปอะไรก็ ฮะ
<laughs>
มันนอนรับบ่ถือว่าบ่
โอ้ ตัวงามเด้อตัวปลานะแม่
มาแต่ละเป็นสิบของมันเนาะ มันก็ขาดขาด ก็เลยกินไว้ละ3 ชิ้น3 บาทแล้วทั้งนี้อะไรนะ3 บาทแล้ว จะบุญกับป่า
ตัวงามแล้ว ตัวบุญแล้วมา ว่านแมงไปอันหอยเสียวบ่ได้ว่าซั่น แค่ลำดวนสร้างอะไรลงหัวใหญ่ซะเด้พากันเป็นน้ำกันนะท่าน
นี่บอกว่า มันเป็นสิบก็ได้มือเศร้าก็แม่ที่สะอดนะ หัวหัวหัวเลย
นั้นบอนอยู่ฟังข้างในพุ่นน่ะ
ย้ำไปฟังเรื่องนั้นมันมากเลย เอาย่านั้นมาคู่กันก็
แล้วเฒ่าทิ้งเนี่ยนะเสียงรถนี่ เฒ่าทิ้งบ่เนี่ย
แม่นเหรอ
แล้วกำลังเตรียมเครื่องนะลูกลงมานะ
ผู้ตายอีกไม่ใช่บ่มีงานเอง
ผู้ใด
นี่คือตายแล้วคน ปลาตัวนี้มันบ่ออกจากเสือเนาะ กูเลยได้บัลละโตนึง กูบัลละร้อยพุ่นนะ
<laughs>
มีได้บัลละหกพุ่นนะ แล้วไปเจอมาก่อนนะ แต่บ่มีมันกูเลยว่ามันบ่มี
อืม
โอ้เกือบพุ่งเนาะ เกือบยุบแล้ว
เกือบ เกือบบ่อยู่ว่ะ
เออ
มันบ่อนดีดีนะป่า
โอ้ยังไงนี่ หลักเอาไว้ ตลาดก็
บ่น
เกือบพุ่งเนาะสองตัว
โดดดีขนาด บ่นเห็นบ่
มันเป็นรอดเป็นตัว
ตัวนั้นกำลังสิรอด
เบาเด้อเข้ากูเบาเด้อ
อืมไปละ
มันใหญ่ น่ะ
โอ้
ออกว่า
เนาะนี่ตัวนึง
ตัวหนึ่งออกตัวหนึ่ง
ควรไว้ขนาดเลย
โดดทวนแล้วแหละ
โดดดีดีเลย
มันบ่อนครับคน
อยู่ไสอ่ะ
นี่อย่าโดด โดดก็ไปบ่ได้นะ
อืม เว้ย เหลือบาทละตัวเนาะ
อืมมันคุกมือเก่าอยู่เนาะมือเก่ากูเบาเด้อทำนี่
หัวก็เป็นง้อมแล้ว
อืม
มันบ่มีมันงอม
โอ้ไปแล้วพุ่นโอ้ โดดออกเบิด
บ่ซ้ำ
<laughs> บ่เหลือจักตัว แต่ปานนั้นก็ยังบ่ทันมันอยู่เนาะ
เรียบร้อยเลย
โดดโบบะโบบะให้แน่ดูนี่ สองตัว
สวยมากแล้วมันถึงวันนี้แหละฮะบัลละสูสองสูนี่ละ เออพกขึ้นเศร้า
มันขึ้นตอนเช้าเนาะป่า
เออ เศร้ามันสั่นนี่ กูถึงมุมไงอย่างนะ บัลละโคกบัลละโคกบัลละซี่
โดด โดดดีโดดดีพุ่นน่ะโดดออกเบิด
ไปเรียบร้อย ขึ้นมากับทางมันไปรถ
<laughs>
เอามาเองมันไปก่อนเมื่อทน
บ่ยาไปเบิ่งยาลำดวนแต่เบิดกัน
ยกมันเหมือน
ตัวละค่ะ
หวังไม่อยู่นะ
โอ้ได้หลายเอาปลาเมื่อไปแล้ววะเออหวาน
เปลี่ยนกันนุ่มตัว
อืม
นี่ถึงเมื่อจากโมง
จังหน่อย เพิ่นเฮ็ดอีหยังน่ะตุคุยน่ะ
ประเทศกันให้ยืนให้อ่างตัวให้แม่เขาซิ่งตัว
เออแล้วมาอยู่เทิงพี่ซะบ่
เด้ ของอันนั้นแล้วพัง ของแมงถือเสือ
ได้บาทละตัวสองตัวอยู่ บ่คือมื้อเช้าว่าซั่นละว่านะ
บ่คือมือเศร้าบัดเมื่อนมาสิสอบฟางถึงเมื่อบ่ มียาดมบ่แม่ผู้ดมเด้อ
บ่ได้เอามานำ
เมื่อยกัน
เออทางนั้นคือหมาในทางนั้นน่ะ
ข้างนั้นมามันก็
ไป
นี่บ่มีดอกนี่
อืม
ถ้ามีมันโดดเลย บ่คือมือเศร้านี่
คือมื้อเช้านี่เป็นเอ็นเนาะ
เออ มันคือมือเศร้านี่เป็นเอ็นตัวตั้งแล้วยกตั้งแล้วยก
อืม
2-3 บาทก็คือคุณเวลาบัดเดี๋ยวมันห่างออกแล้วได้สวยมากมือเศร้าว่าซั่น
อืมโดดอยู่ดงเดงพุ่นน่ะทางนั้นคือโดดดีแต่พุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เดินมาปลาหยานี่ปลาหยา เจ้ากูสิสั่งมาให้แม่เฒ่าซิ่งเสือลงมาเด้อสนอก
เอาลงมาสวยละ ป่ามันเศร้าขึ้นแล้วเด้สวยมาก
สวยมากก็คือมันเศร้าอดเอ็ดอดเอ็ดอดเอ็ดอยู่นะ ตอนอึ้งน่ะ
อืม
ความคนหลายมันก็เงียบ ได้ยินเสียงคนพยายามมันตายเนาะ
ถ้ามันเงียบคนพุ่นละเนาะ
ยกมืออื่นก็น้ำบ่ไหลล่ะ
อืมโอ้ บาละตัวก็บ่พลาดอยู่ได้ล่ะเนาะ
แล้วโตอยู่ อันจะได้บัลละโคกขึ้นเศร้านี่
<laughs> มันบ่ได้
เศร้าเลย
แต่ว่ายายนั่นแล้วโดดดีดีป่านะโดดออกเบิดของเรานะ
ไปคนเด้ไม่ไปทางนั้นเด้
อืม
มันมีคนดูหนังทางนั้นไปเพื่อน
อืมป่ามันไปทางนั้นเลยพุ่นน่ะบ่อนอยู่พุ่นน่ะ แล้วยังลงเออไอ้แม่ยกขึ้นมาบ่
โอ้ยไปเที่ยวคุณคุณวงคุณละ
มันสิ
ปล่อยมันตืม
หนักบ่ล่ะ โอ้ ปวนนะปวนนะหาวขนาด
ตัวคอแบบที่
ไปบ่ไปบ่ไปบ่
เขาได้บ่หมูยาจะมันเลียดเนาะหอดปานเนาะเอาจับมือใส่ดู หมูยาจะมันเลียดก่อนแล้วเธอสิหอดปาน ไอ้หมูจับดังเจ้าอยู่
โอ้
โอ้โห
ไม่กินได้บ่ยาย
จะหวงตายอยู่
จะท่าอยู่นี่แหละ ออกละตัวนึง เอาใส่
โอ้ปลาทวิตตายไปเนาะปล่อยสารประตูเนาะ
พอถึงเรื่องกลัว
โอ้เขาบ่ได้เอาถังมาใส่เอาหน่อย
กลัวไปใส่กระไรโล
มาตายแล้ว
ภาษาเขากลัวไปใส่หลายแล้ว
ไปเมื่อบ้านบ้านนี้พี่น้องแล้วเขาออกมาใหม่เนาะ
ออกมาจะเริ่มดังเด้อ
จ้า